สบายดีสบายดีเด้อลุงป้าอาสบายดีตอนค่ำพี่น้อง ทีมน้อยลอยลีลาเลิกโรงเรียนแล้ว นั่งท่ารถโดยสารสิออกเมื่อเฮือนแม่เฒ่านี้ สิออกเมื่อเซโน นั่งท่ารถอยู่นี่ จักปานใดสิมา <laughs> สองแม่ลูกนั่งท่ารถ
โอ้ใจมา อ๋ออ๋อ อ๋อเลือดยังนี่
อันยังนั่งพากันนั่งท่าอยู่นี่แล้วนี่หน้าเฮือน
แม่สร้างมานี่
ฮะ
สร้างมานี่
เออก็หนทางนี่แล้วลูก
เขาทำอย่าง
เอาแน่มึงโหลดมันได้รถโดยสารสิมาวะ ยังบ่มาอยู่
ไม่ใช่คุ้มแน่
ไอ้หูมยังอีแล้วนี่เด็กกระถ่ายอยู่นี่เด็ก เอาเอานั่งดีๆนะเจ้าน่ะกระล่มไป เจ็บน้อย
จะรถไฟนี่
โอ้โห
โอ้ได้สารมาบ่เนี่ย
ยัง
โอ้ตะโล
ขึ้นรถแล้วพี่น้อง ขึ้นรถแล้ว กำลังเดินทางเมื่อเฮือนเฮือนแม่เฒ่า
แม่มือบ่เนี่ย
โอ้
มือ
โอ้
มือ
เว้าเป็นนี่ลีนางอันนี้ จะไปใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เท่านี้
แล้วแม่เฒ่านี้อืม
ไม่บ๊อบอินเอง
เอาเดี๋ยวดีๆเอาดีๆเดี๋ยวลงไม่หาน่ะ นั่งดีๆลูกนั่งดีๆ
นี่กระเป๋ายังนี่
กระเป๋าปอกแคบ นั่งนะ
กระเป๋าบอกยังไง
เออกระเป๋ายังกระยานะ
ไม่กินน้ำเปรี้ยวเลยอ่ะ
ยาพาอีเจ้าสิเอียเจ้ากินขนมลาแล้วกินนี่
ไม่กินน้ำเปรี้ยว ไม่กินน้ำเปรี้ยวแกน้ำเปรี้ยวไหม
บอกแกเองโลด
แกน้ำเปรี้ยว
บอ
แกน้ำเปรี้ยว
อืมใครอยากกับพนันแกะ
ไม่แกให้ในน้ำเปรี้ยว
บอแกเองใหญ่ละ
ไม่แกน้ำเปรี้ยว
บอ
ไม่แกน้ำเปรี้ยวไม่แกน้ำเปรี้ยวแกเท่านี้แล้ว
บอกลุงปาเอาให้แม่เจ้าจะไปใส่
ไปให้ไม่เท่านี้
เฮ้ยแม่เท่านี้ แม่เท่านี้เจ้าซื้อหยัง
คือมันเท่านี้
<laughs> ปู่จะซื้อหยัง
คือแว่นตา
อุ่นตา <laughs> หย่าเจ้าเด้
แว่นตา ตาหมอ
หย่าบ้านใจ
ตาไว้ใจ
แต่น้อยจะยังเว้าได้บัดใหญ่มาแล้วก็ลืม
ไม่อยากบ้านใจ
โดยแม่หย่าบ้านใจ พ่อเจ้าซื้อหยัง
โอ้ซื้อเป๊ปซี่
แม่เจ้าซื้อหยัง
แม่มีนะ
แม่นบ่
แม่
อ้ายเจ้าซื้อหยัง
ไอเหลียง
ไอ้เหนียวแล้วอ้ายหยังอีก
ไอ้มัน
อ้ายมันแล้วอ้ายหยังอีก อ้าว อ้ายเควินได้สะ
ไอ้คือเป็นก็ได้แล้ว
ไอ้อเล็กได้สะ
ไอ้ก็ได้แล้ว
อ้าวลืมหมดละ
ไม่รู้เป็นเด็ก เราได้สาร แม่กินบน
เราอิ่มละ
แม่ห้องหมอหมดเลย
ร้านขายยาดอก
ให้ใครจ้าบะ
จ้า
จ้า ฮ่าฮ่าฮ่าจ้าแหละ
ฮอดบ้านแม่เฒ่านิกเลยพี่น้อง ฮอดเฮือนแม่ข้อยแล้ว บรรยากาศยามค่ำ เฮ้ยขี่รถโดยสารมากับเมื่อย
ก็เดี๋ยวนี้ซ้ำคอยก็เมื่อย
สบายดีสบายดีลูก สบายดีงามๆสบายดีเด้อสบายดีตอนค่ำพี่น้อง กำลังดังไฟ ดังไฟหากะติดมามาพี่น้องมากินข้าวแลง
กินกินกินจินดากินจินดา
เออลุงป้ามามากินสินดาดไว้ มากินสินดาดน้ำทิพย์น้อยเด้อ
กินจินดากินจินได้เลย
นี่พี่น้องกำลังพากันเกียมดังฟืนดังไฟ ซื้อมาแต่สวรรค์พู้นเลย
คือเมื่อที่วันอะไร
เควินอินดี้สบายดีเนี่ยลูกสบายดีอันนี้เควินอินดี้เด้อพี่น้องเด้อ พากันซื้อสินดาดมาสองโลพี่น้องอันนี้สินดาดโลโลละ โลละแปดสิบแปดพันพี่น้อง
แม่คนนี้ต้องชัดเด้า
ขอจังไดขอถ่ายวิดีโออยู่ ไฟกำลังติดพี่น้อง
แหละ
ไฟกำลังติดพี่น้อง ไปได้ไหมนี่ขอจะมาเลย
อืม
เออ เออ เรียกขอจะไปได้ไหม เออขี่รถมาแล้วก็ขี่รถเมื่อ อืม
นะกูเป็นตาซักตาสั่งกูสิสแตกแต่มันเบิดนะหุ่นมันบ่
มามาพี่น้อง มามามาพี่น้องมามา กำลังลงมือพี่น้องเอ้ยกำลังลงมือสิกิน มาเด้อมาเด้อลำจะจวดนี่นะ
สองคนกินว่าสิ
สองคนคนหล่อพี่น้องเอ้ยสองคน
คนละถาด
คนละสุดเลย มาเซโนผัดบ่ลมอยู่เฮือนลมลมได้เด็กมาแล้วก็ลมเย็นวอย
บ่หากับมื้อนี้แหละมื้อวานนี่ก็ลม
เป็นดาดโลเด้อพี่น้องเด้ออันนี้โลโลละแสนแสนกี่พี่น้อง สิมียอมีกุ้ง
อีกบ
กุ้งมีนม มีหมูแผ่น อืมมีหมึกหอมหมึกอันนี้เอิ้นหมึกหยังหมึกกล้วยบ่เออ แล้วก็ลูกซีน
ตายกระดอกคงละสามสิบพัน
มีหลายได้ซีนมักก็มีหลายแล้วข่อยจะเอาหูปลงให้เบิ่งข่อยบ่มักข่อยก็เลยเอาแต่เท่านี้พี่น้องเอออันนี้สุดละแสนนี่เด้อนี่หมูสามชั้นก็งามงามนี่พี่น้องนมก็งามงาม
สามสิบห้าพัน
ลงมือกินเด้อพี่น้องสบายดี เอฟ ซี นะกว่าอีนี่
สบายด
อันนี้น้องสาวเขาเด้อพี่น้องคำพอได้เบิ่งคลิปเก่าๆก็สิเจอมามามาพี่น้องกำลังกินอืมแซ่บๆมาเด้อมาเด้อนี่ปรุงแจ่วเฮียบห้อยเลยนี่อืมแซ่บๆพี่น้องมามามาไปกินนำกันกินดาดเด้อกินดาดกับแจ่วน้อยเดียวพักหาลาอยู่มามาพี่น้อง
ี มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อพี่น้องกูเอามาถึงหน่อยกินกันเลยปะมาเอามาหน่อยเอากินกันทำแบบนี้
หลายคนกินพี่น้อง
เอาพี่น้องฮะกินผักคอยบนคอยบนเน้นชิ้นคอยเน้นผักอย่างเดียว
มีแต่ครอบครัวเดียวกันหมดพี่น้องเดียวกันหมดเด้อพี่น้องเด้อเอ้ยน้องเดียวกันหมด
เน้นชิ้นเยอะเลยกินเน้นแต่กุ้งก็ได้
ใช่ไม่สี่หานาทีไปละ
ไป
ดาดโลพี่น้องเอ้ยซื้อมาตั้งแต่ในเมืองไปแหละซื้อมาตั้งแต่สวรรค์ทำทีบเลิกโรงเรียนแล้วก็ออกมาพี่เลยก็เลยซื้อมาเลยอ้าวเห็นยัง
ตอนนี้มันเป็นยังไง
มันยังลูก
ห้องยังไง
ฮะ
น้ำบ่มีนะ
อากาศมื้อนี้บ่หนาวปานใดเด้อพี่น้อง
เดียว
บ่มีลมเลยมื้อนี้เจอแปลกแบบมันสิลมมาบัดเดียวนะกว่าเบิ่งนี่
ใกล้แล้วมันเย็นนะที่เดี๋ยว
คือมื้อกลางดึกมาแล้วบัดหนาวเย็นไป
ลูกจะมีหลายโพดเนี่ยเนี่ยลูกบีบหลายโพดลูกก็บีบล้น
ดูไปเรื่อง
ได้บ่เลย
กุ้งกับตัวน้อยๆพี่น้องก็สมราคาละโลละแสนกีบพี่น้องเอ้ย
ป้าเด้อจะได้ทั้งเจอเควินมาเสิร์ฟน้ำกับเควินเสิร์ฟน้ำ
เอา
เอาให้มันมีก่อนที่มันอยาก
เดี๋ยวนะ
ไอ้เควินเอามาให้
อืม อืม
มันไม่เป็นพยายาครับ
มาเลยก่อนมันเจอ เด้อ ต้องหยอก คนเลย หยอก
สิดาโลกับใหม่ๆสดๆไปเบิ่งแม่นมใหม่ได้ เขาเบิ่งเขาก็ฮู้ว่าซีนใหม่มีกินแซ่บ ไม่ได้แต่แจ่ว แจ่วเขาให้น้อยแล้วเขาก็เลยมาซื้อเพิ่มพี่น้อง กินสิดาแล้วเปลืองแจ่วนะ เปลืองแจ่วขนาดเลย
มามา
เออ
กินอะไรอิ่มเลย
ตกใจแล้วเออเข้าไปเข้าไปเข้ากล้องกันไหมฮะ เข้ากล้องนะ
เควินเสิร์ฟน้
น่า น่า ปาปี
แม่พิมพ์ตี้เนี่ยเนี่ยสิ
เออพิมพ์ด้วยแล้ว
ส่งไปลิงจะมี ตั้งให้ยังน้อยบอกถ่ายลง
ำไปทึกหน่อย ก็ได้ละ กูจะกินคำ
ฝากติดตามช่องทิปน้อยลอลีไลเด้อน้ำบ่าวนะสาว ผู้ใดที่เข้ามากดไลค์กดคอมเมนต์ก็ขอบใจละลาย สำหรับขับคืนนี้ลาไปก่อนพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย
เบิดคัก โอ้แซ่บอีหลี